สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T Used Car ได้นำรถดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda HR-V ปี 2015 1.8 E ตัวรองท็อปนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าคันนี้เขามีดีและมีความน่าใช้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยครับคันนี้ก็คือเป็นเครื่อง 1.8 ลิตรนะครับผมเป็นตัว E รองท็อป 141 แรงม้านะครับ0ถึง100ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 10 วินิดๆเพียงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นแบบทรง HR-V โฉมแรกเนาะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม LED Daytime running light ครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกครับผมมีตัว อันนี้เขาเรียกไอ้รูที่ลากจูงเนาะ ประมาณนี้เห็นไหมเลขทะเบียนสวยมากมีแค่ 2 เลขเอง 5 2 นะครับมีแค่ 2 เลขเองนะสวยมากๆเลย ถัดมาในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับ เรามาดูกันตรงที่แก็บต่างๆนะครับ คือคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอุบัติเหตุของคันนี้ไม่มีเลยนะครับโครงสร้างได้เดิมเลย มีเก็บสีแค่ชิ้นเดียวคือประตูท้ายด้านหลังนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ตรงนี้คือแก็บได้เดิมน็อตยังไม่ได้ขันเลยสักชิ้นสักจุดนะครับโอเคแก็บเนี่ยคือแก็บเดิมเลยรูปไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือแบบร่องเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันเป๊ะนะครับล้ออลอยนะครับตรงนี้นะครับเป็นล้ออลอยขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นทรงของตัว E 1.8E นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็นของตัว Top EL เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ล้อประมาณนี้เลยสวยๆนะครับเนียนกริบ ถัดมาด้านข้างตรงกระจกข้างนี้มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ มีที่เขาเรียกว่าม่านบังแดดบังฝุ่นเนาะ ตรงนี้ ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะครับ ย่อตัวลงไปเล็กน้อย 45 องศาขนานกับตัวรถนะครับ ผมก็คือเราจะสามารถมองเห็นพวกรอยต่างๆนะครับ ก็คือตรงนี้รอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือรอยแบบเป็นสีเดิมเลยนะครับ อาจจะมีลักยิ้มบ้างเล็กๆน้อยๆรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่คือตรงนี้เป็นสีเดิมเลย ผมการันตีนะครับเดี๋ยวย่อดูตรงนี้เนาะดูเส้นสายนะครับ เส้นสายรอนต่างๆนี่คือเป็นเนียนกริบเลยครับ เป็นเส้นสายตรงเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ประตูนะครับเป็นประตู keyless go เนาะเป็นแบบว่าเปิดได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องไขกุญแจหรือว่าอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยตอนเนี้ยคือรถกำลังล็อกไว้อยู่นะครับ เวลาเปิดรถเราไม่ต้องกดปุ่มหรือว่าอะไรเลย เราเปิดอย่างนี้ปุ๊บสองทีนะครับ ประตูรถก็จะเปิดให้ ถ้าเราจะล็อกรถก็กดตรงเนี้ยทีหนึ่งเห็นไหมไฟขึ้นมา แสดงว่ารถล็อกแล้วล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาในส่วนของ ประตูหลังนะครับ ของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงประตูแล้วนะ ขึ้นมาอยู่ตรงกระจกนะครับ เวลาเปิดเนี่ยก็ต้องเปิดจากตรงนี้แทนนะครับ ด้านบนเป็นเห็นไหมอันนั้นคือครีบฉลามเนาะเป็นในตัวรับสัญญาณวิทยุของเจ้ารถคันนี้ก็เป็นทรงสไตล์เท่ๆเลยเป็นครีบฉลามนี้นั่นเองนะครับถัดมาในส่วนของด้านหลังนะ ก็คือตรงนี้มีสติกเกอร์เขียนว่า E85 คันนี้รองรับน้ำมันนะครับ E85 ขึ้นไปนี่คือเติมได้หมดเลยนะครับ E85 E20 นะครับ 9195 V Power 97 อะไรเติมได้หมดเลยนะครับคันนี้ ถือว่า flexible มากเนาะยืดหยุ่นมากเนาะตรงนี้มีแบตให้ครับก็คือมีแบตของ iVTEC นะครับแล้วก็เป็นตัวชื่อรุ่นย่อยของเขาคือ HRV นั่นเองนะครับโอเคขออนุญาตเปิดด้านท้ายนะครับก็คือยกได้เลย โอเคเห็นไหมที่ใส่สัมภาระของเขาเนี่ยถือว่า กว้างออกมามากเลยนะครับผมสามารถเข้าไปนั่งได้อย่างสบายๆได้เลยนะครับขออนุญาตโชว์นะ โอเคนี่เข้าไปละ ผมนั่งหลังพิงขายืดอย่างนี้เนาะสบายๆได้เลยเบาะตรงนี้60 40สามารถพับได้นะครับเรียบเลย โอเคก็จะประมาณนี้ เมื่อเราเปิด ตัวถาดขึ้นมานะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นใน ที่ใส่พวก ไออะไหล่ต่างๆนะครับ เปิดมาด้านล่างนะครับมียางอะไหล่ให้นะครับ1จุดรูหลุมนะครับเป็นรูหลุมเดิมนะครับไม่มีการแตกของตะเข็บใดๆทั้งสิ้นนะครับยานาเป็นแบบเดิมเลยเนาะตะเข็บลายไม้กวาด โอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลัง มีชิ้นนี้ครับคือเคยทำสีมาเนาะแต่คือไม่ได้เป็นอุบัติเหตุหนักหรือว่าแต่อย่างใดก็คือเก็บสีทั่วไปนะครับจะประมาณนี้ นี่ตรงนี้เป็นไอไฟเบรก ถัดมาด้านข้างนะครับที่เติมน้ำมันของเขาก็อยู่ฝั่งนี้นะครับต้องกดเปิดจากด้านในมีตัวดึงให้ เนาะ โอเคเหมือนกับฝั่งนู้นเลยเนาะฝั่งนี้ก็คือไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นอาจจะมีพวกลักยิ้มเล็กๆหน่อยๆนะครับสีนั้นเป็นสีเดิมเลยนะครับ จะประมาณนี้เนาะในส่วนของเจ้า HRV รอบนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในรถกัน เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลยเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กด push start อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับโอเค ไมล์ของคันนี้นะครับอยู่ที่ 177,587 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับผมถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบแล้วสำหรับรถปี 2015 เนี่ยถือว่าเป็นไมล์ขนาดกลางๆครับถือว่าใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถ เลือกปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆหน้าจอครับหน้าจอเป็นขนาด 7 นิ้วเนาะ เลือกไปเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มี Cruise Control ให้อยู่ตรงนี้มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับรับสายหรือวางสายจากตรงนี้ได้เช่นกันครับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับอยู่ฝั่งขวานะครับสามารถควบคุมไฟจากก้านไฟเลี้ยวฝั่งขวาได้เลยส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นไอตัว ที่ปัดน้ำฝนครับทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนาะ วัสดุภายในนะครับ ลูกค้าลองดูว่า ทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยนะครับ จอเป็นจอ ขนาด 7 นิ้วนะครับ สามารถรองรับได้ทั้ง AM FM นะครับ CD Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มี สายเสียบ AUX ให้นะครับ แล้วก็มีตัว USB 2 จุดเนาะ iPod ก็ได้ iPhone ก็ได้ หรือว่าเสียบอะไรก็แล้วแต่เนาะ มีเสียบให้นั่นเองนะครับ โอเค แอร์นะครับ ตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเลือกปรับโหมดเป็นออโต้ได้ เลือกอุณหภูมิได้นะครับ แอร์ถือว่าช่องค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า ดูเท่ผมว่าดูเก๋มากเลยนะ Honda เขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลย คือเลือกช่องแอร์ฝั่งนี้ให้เป็นแถวยาวๆอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าสมมติคนนั่งฝั่งเนี้ยแอร์เข้าตัวก็ดูเหมือนว่าจะหนาวไปนิดนึงเนาะ แต่ก็คือสามารถเลือกเปิดปิดได้เช่นกันนะครับ โดยการหมุนไปทางซ้ายนี่คือปิดละ โอเค ถัดมานะครับเจ้าคันเกียร์นะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ CVT นะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเอามากๆเลยนะครับ ไอตัวเบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงมือจริงๆด้วย ตรงนี้จนกดเข้าไปนะครับเราจะใส่เบรกมือนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ ถัดมาในส่วนของด้านข้างตรงนี้เป็นแผงควบคุมตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกออโต้1บานนะครับ ส่วนบานอื่นๆก็คือต้องกดค้างกันนิดนึง ตัวล็อกนะเป็น central lock นะครับ กดควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกระจกให้นะครับ สามารถเลือกปรับ ไอกระจกด้านข้างครับ มองข้างเนี่ยไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ถัดมาตรงนี้มี traction control ให้ แล้วก็มีปุ่ม econ ให้ด้วยเช่นกันนะครับ ในกรณีที่อยากจะประหยัดน้ำมันมากๆเนี่ยก็กดที่ปุ่ม econ ได้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แต่เวลาเราเหยียบอย่างเงี้ยอาจจะมีความรู้สึกที่ว่า มันอาจจะเหยียบไม่ค่อยขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะขับรถประหยัดน้ำมันเนี่ยคือแนะนำกดตัว econ ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วตัวแสงไฟตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับไอ้ตรงหน้าปัดตรงเนี้ย เนาะโอเค ตัวที่ใส่อุปกรณ์ใส่ของต่างๆนะครับ เอาตรงใส่แก้วน้ำก่อนเลย ตรงเนี้ย ใส่ได้2ใบเนาะแล้วที่พิเศษกว่านั้นคือสามารถใส่ขวดน้ำได้โดยการที่ยกไอ้ตัว ไอ้เนี่ยเนาะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้ตัวที่รองเนี่ยมันมีที่รองอยู่เห็นไหมครับเนี่ยมันสามารถยกขึ้นมาได้แล้วเราสามารถใส่ขวดน้ำหรือว่าแก้วพวกเยติต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ก็จะทำให้สามารถวางแก้วที่มันลึกๆคอสูงๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้มีที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ พวก สัมภาระเล็กๆน้อยๆเศษเหล็กต่างๆ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับไอตัวปุ่มต่างๆปลั๊กต่างๆนะครับ ก็อยู่ตรงช่วงนี้สามารถวางของได้เล็กๆน้อยๆเช่นกันนะครับ ที่ใส่ของนี่เอกสารอุปกรณ์ครบเลย ตรงด้านข้างครับประตูทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถ ใส่ขวดน้ำได้ขวดเล็กๆครับ สามารถใส่ได้เช่นกัน นะครับ กระจกตรงนี้มีกล้อง แถมไปให้ด้วยนะครับ พร้อมยันสวยๆวาดได้สวยมากเลย กระจกบังแดดนะครับ ที่บังแดดนะครับ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ได้มีไฟให้แต่มีไฟ ด้านหน้า ไฟตอนหน้าแล้วก็ตอนกลางให้นะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตอนนี้อากาศ ข้างนอกร้อนมากนะครับต้องลดอุณหภูมิแอร์นิดนึงเพื่อให้ อากาศรถเย็นๆนะครับโอเคที่เปิดปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับรวมถึงฝาถังด้วยนะครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดๆกันฝั่งขวาตรงนี้นะครับบริเวณของเสา A นะครับโอเค สำหรับทัศนวิสัยเจ้าคันนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยสูง 172 เซนติเมตรนะครับเจ้าเบาะเนี่ย เอาทัศนวิสัยก่อนละกันเนาะก็ไอตัว cockpit เนี่ยจนถึงตรงนี้อาจจะไม่ได้กว้างมากพอเนาะแต่มันเป็นทัศนวิสัยที่มองได้อย่างชัดเจนนะครับก็ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดเนาะเสา A ก็ไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับกระจกมองข้างก็สามารถมองได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวผมสูง172นะครับ headroom ตั้งแต่หัวผมจนถึงตัวผนังเนี่ยเหลือประมาณฝ่ามือกว่าๆนิดๆนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะเบาะอาจจะไม่ได้สบายมากนะครับแต่ให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับตัวเบาะไม่ได้รองรับถึงต้นขานะครับแต่ตัวด้านหลังเนี่ย bucket seat เนี่ยกระชับหลังกำลังดีนะครับ เนาะก็โอเคอยู่แหละนั่งสบายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับขับรถทางไกลก็อาจจะต้องลงไปบิดตัวนิดๆหน่อยๆเนาะยืดเส้นยืดขายืดเส้นยืดสายยืดขาสักนิดนึงนะครับก็โอเคอยู่เหมือนกันสำหรับการนั่งเจ้าคันนี้นะครับ belt สามารถเลือกปรับสูงต่ำได้นะครับมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ทั้ง4ตำแหน่งเลยนะครับ ลำโพงมีทั้งหมด6ตัวลืมบอกไปนะครับ โอเคคันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมากมายเนาะก็เยอะแยะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ก็เยอะเหมือนกันประมาณนั้นนะครับ โอเคในส่วนของหน้ารถก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลังรถกัน เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหลังรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตัวเบาะของเขาเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับตัวเบาะอาจจะ ไม่ได้รองรับถึงต้นขามากพอแต่ก็ โอเคนะนั่งสบายเนาะตัวนี้มันสามารถยกขึ้นได้เนาะหัวหมอนเนี่ยตอนนี้มันดันหลังไปนิดนึงเราก็ยกขึ้นมานิดหน่อยนะครับมันก็จะทำให้เรานั่งได้สบายมากขึ้นเนาะเพราะเบาะมันสามารถปรับเอียงปรับองศาได้นะครับก็เลยโอเคนะสำหรับการนั่งด้านหลังถือว่า จะว่า ถึงขั้นสบายไหมก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ก็นั่งทางไกลก็ไม่ได้เหนื่อยเนาะไม่ได้เหนื่อยแน่นอนนะครับตัวเบาะด้านหน้านะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้2ฝั่งเลยใส่เอกสารได้นะครับตรงนี้วางขวดน้ำได้นะครับแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วย มี belt ด้วยให้ด้วย3ตำแหน่งนะครับนี่พักแขนประมาณนี้นะครับ โอเค ตั้งแต่หัวของผมเนี่ยจนถึงเพดานเนี่ยก็เหลือประมาณฝ่ามือนึงเนาะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคับแคบแต่อย่างใดด้วยรูปทรงต่างๆของตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโปร่ง นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้อึดอัดแต่อย่างใดนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะให้ดูเนาะ เบาะนี้มันจะมีปุ่มเปิดตรงนี้เนาะตัวปุ่มพับอยู่นี้เห็นไหมพอกดพับปุ๊บ นี่ เรียบเรียบเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ แหมพับได้เต็มๆแล้ว ตอนนี้ก็วางถุงก๊อฟได้สบายๆเลย10ถุงวางไปเลยนะครับใครจะเอาไปเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะลองดูประมาณนี้นะครับ โอเคในส่วนของหลังรถก็มีประมาณนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่ชอบรถคันนี้นะเพราะว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ขับขี่ได้ดีมากอัตราเร่งต่างๆอะไรของเขาเนี่ยเจ้าคันนี้ถือว่าดีเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ 14-15 โลลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ เป็นรถที่ไซส์กำลังดีเขาเรียกว่า Compact SUV เนาะก็ขับไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเนาะลุยน้ำได้ นะครับก็โอเคแหละสำหรับใครที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วก็มีขับออกไปต่างจังหวัดบ้างนะครับคันนี้ขอแนะนำเลยว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ เหมาะสมนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์ ที่ ประมาณนี้เนาะคือขับในเมืองก็ได้ขับต่างจังหวัดก็ดีประหยัดน้ำมันนะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่ว่าอะไรเนาะ โอเคผมว่าเป็นรถคันหนึ่งที่เพียบพร้อมเนาะดนตรีเสียงลำโพงก็เพราะด้วยนะครับพร้อมไอ้ ลูกเล่นต่างๆของเจ้าเครื่องเล่นของเขาก็มีเยอะอยู่พอสมควรผมว่าโอเคเลยแหละ เป็นรถคันหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเจ้าเครื่องยนต์เจ้าคันนี้กันนะครับเอาละครับแล้วนี่ก็เป็นเจ้าเครื่องยนต์ของ Honda HR-V 1.8e คันนี้นะครับ141 แรงม้านะครับ0ถึง100 อยู่ที่ประมาณ 10 วินิดๆเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 15 โลลิตรเพียงเท่านั้นเองนะครับคันนี้คือเครื่องได้เดิมเลยนะน็อตต่างๆเนี่ยไม่เคยขยับเลยเนี่ยเรามาดูใกล้ๆนะตรงนี้คือได้เดิมรูหลุมต่างๆลอนสันเดิมทั้งหมดเลยเล็บจิกไฟเข้าด้วยนะครับไม่แข็งเนาะคือวิธีการดูว่ารถคันไหนทำสีมาดูที่ตะเข็บก่อนเลยใช้นิ้วโป้งนะครับใช้เล็บเนี่ยเราใช้เล็บเราเนี่ยแหละจิกเข้าไปถ้าจิกเข้ามันยังมีความรู้สึกว่านุ่มๆตึงๆมือเนี่ยเท่ากับว่าคันนี้ยังไม่เคยทำสีแต่ถ้าเราจิกไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันแข็งผิดปกติเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าคันนั้นอาจจะเคยทำสีมานะครับก็สามารถใช้หลักเกณฑ์เนี้ยกับรถทุกคันได้เลยนะครับเรามาดูที่ไอตัวแท่นโช้คนะครับเบ้าโช้คต่างๆรูหลุมต่างๆของเจ้าคันนี้คือเขาได้เดิมเลยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับเนี่ยลอนสันต่างๆเนี่ยคือได้ครบสติ๊กเกอร์มีให้ครบเลยนะครับรูต่างๆคือคันนี้การันตีจากผมเลยเนาะที่ไปดูมาเนี่ยคันนี้คือได้เดิมสภาพเดิมมากๆเลยมีเก็บสีเพียงแค่ชิ้นเดียวเองคือบริเวณด้านหลังตรงที่ผมได้บอกไปในตอนต้นคลิปนะครับคันนี้ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ขับดีมากๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเมืองเองก็ดีหรือว่าขับไปต่างจังหวัดเองก็ดีนะครับเป็นรถคันหนึ่งที่ผมชอบนะครับโอเคก็วันนี้เนาะทางเต็นท์ Double T Used Car ก็ได้มีราคาดีๆมาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้รับชมด้วยนะครับคันนี้ผมขอเสนอขายเพียง 359,000 บาทเนาะ เป็นราคาที่ต้องบอกเลยว่าที่ผมดูมาในทางตลาดเนี่ยราคาเนี้ยถูกสุดละ นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนาะก็คือเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ Double T Used Car บางบัวทองแห่งนี้ได้เลยนะครับ ผมเปิดทุกวันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังและติดตาม Double T Used Car ในครั้งนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ